ว่าดิ ดูนาฬิกานี่นะ
สามทุ่ม สามทุ่มจุด26
หมดเวลา
เดี๋ยวขอคำคิด เฮ้ยเดี๋ยว อู้
นิดเดียวนิดเดียวนิด
อู้เฮ้ย
เร็วเล่นนิดเดียว
เฮ้ย
นี่มันเล่น
เฮ้ยเฮ้ยขอเล่นดาบเซเบอร์ดีกว่า
ที่หลังนอน
อู้เฮ้ยไม่ให้ฉันไม่ให้ดาบเซเบอร์เลย เฮ้ยฉันเอาไปแล้วเฮ้ยแกเอามาเฮ้ยเอาไม่ให้ล็อก เฮ้ย ผมจะฆ่าแกนะ ผมจะฆ่าแกนะเบอร์ดาวเซเบอร์ อ้าว ดาวเซเบอร์พังแล้วหรอเพื่อน โอ้ สวัสดีครับอยู่ในเกมเมลอนเพกราวนะครับ วันนี้เราจะมาทำจรวดกันดีกว่านะเราไปดูกันเลยนะโอเค นี่เราจะมีเมลอนอยู่เป็นเพื่อนด้วยอู้สวัสดีผมชื่อ ว่าบักแตงโมนะ เดี๋ยวผมจะสร้างจรวดก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอรออีกผ่านไปดิ ไอพัชรพลนี่มันแกล้งตลอดเลย นี่จรวดอู้ขอลองเล่นจรวดหน่อยได้ไหม ขอเกาะจรวดหน่อยไอ้นี่มันอยากเกาะนะเฮ้ย เกาะติดเชือกแกก่อน อู้อยากเกาะจรวดจริงๆเลยได้เดี๋ยวฉันเกาะให้ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยซูมดิ ลาก่อน เอื้อเอื้อ เอื้อผมอยากเกาะเต็ม เอื้อเอื้อเอื้อ นั่นแหละครับนี่คือผลค่ะ แห่งการจับและตาย ไม่รู้เล่นคอนเทนต์อะไรมั่วๆไปก่อนนะเอาตายตายตาย แบบมั่วแล้ว เราจะมาสร้างกับดักกันนะเราไปดูกันเลย นี่ผมสร้างกับดักเสร็จแล้วเย้ผมสร้างกับดักเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาเล่นเอา ได้มาตาซะงั้น เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวชุบชีวิตมันก่อนนะยังไม่ได้เริ่มเลย 3ชีวิตนะอันนี้เพิ่งจะเริ่มน้ำตาเลยนะอันนี้ยังเหลือ3ชีวิตอยู่ นะโอเค3ชีวิตเรา เริ่มใหม่ตรงนิดนึงนะ อู้ไอ้บักข้าวโพดทำไมมันไปยากจังเลยอ่ะงั้นแกก็ลองไปสิลองไปก็ได้ เฮ้ยฉันผ่านแล้วเย้ แกเพิ่งจะ ผ่านเลยนะ เอื้อจิ้มหัว เลย เฮ้ยบักข้าวโพดฉันผ่านแล้วอุ้ยยืนจิ้มหลังอ้อ ช่วยด้วยผมโดนอะไรไม่รู้แต่ตายเอื้อ ไม่นะ บักแตงโมเดี๋ยวผมไปช่วยเอื้อ ผมจะอยู่ได้ไม่นานนะ ผมจะมาช่วยแล้วนะผมถึงตรงนี้ ไม่ผ่านตรงนี้เลย ฉันตายจริงเด้อ เฮ้ย เรามาเกิดกันใหม่แล้ว เราต้องมาโดดลงผ่านตรงนี้ได้ ผมตายแน่ ฉันเหลือชีวิตเดียวแล้ว แกต้องรอดให้ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมกลัว ผมกลัว ผมกลัว ขอบคุณนะที่เอาเท้ามาโดเกือบโดนแล้ว ผมกลัว ผมกลัว เฮ้ย เมลอนหาย ของฉันเหลือชีวิตเดียวแล้ว แกต้องสู้นะ โอเค ผมเหลืออีก2ชีวิตใช่ไหมเนี่ย เราจะโดดไปทีละขั้น เอ้ย ระวัง โอเค 3 2 1 โดดไปเลย ย่า สวยแล้ว ไอ้บักแตงโมไม่เกี่ยวนะ บักแตงโมไม่โดนนะแต่โดนในตรง นี้นะ โอเค ขอโทษนะบักแตงโมของฉันเหลืออีก1ชีวิตเดียวอ่ะ เราต้องผ่านให้ได้นะ ถ้าเราผ่านกันเราจะได้รางวัลพิเศษด้วย เมื่อวันนั้นแกโดนฮูดบอดี้ตีใช่ปะ ใช่ แล้ว ฉันเจ็บมากเลย ฉันเจ็บที่ก้นด้วย โอเค ฉันจะผ่านแล้ว เย้ เย้ ฉันผ่านแล้ว เย้ เย้ ฮะ มีอะไรเหรอข้าวโพด เฮ้ย โอ้โห ถ้าแก ผมจะให้10ชีวิตไปเลย ถ้าอยู่ตรงเนี้ย โอ้ จริงเหรอครับ ผมต้องผ่านให้ได้ ยา ว้า ร้อน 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 ใครแตะถึง เดี๋ยวคิดก่อนนะ ไอ้ตรงกล่องเนี้ย ถ้าใครทำลายกล่องตรงนี้ พวกนายจะชนะกันทั้งคู่เลยนะ โอเค แต่ผมรออยู่ ผมจะถึงไหมเนี่ย ถึงไหม ผมว่าตายก่อนเถอะ เกิดใหม่อ่ะ ผมเหลืออีก9ชีวิตแล้ว แต่มันทำไม่ได้ ไอ้ให้หลายชีวิตเลยกว่า แบบ อย่ายอมแพ้อะ เข้าใจไหม ผมจะไปไงดี ร้อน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  ร้อน ร้อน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  เอา ไปด้วยนะ เดี๋ยวเสกใหม่ อย่าโกงนะ ผมเผลอทำลายนะ โอ้ ไปตรงนี้แล้วกัน เอา ไอ้บักแตงโมหาย อยู่นี่เองเจอแล้ว ผมไม่รอดเลยอ่ะ อุ้ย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 เฮ้ยทำไมมันไหม้เนี่ย เพราะว่ามันร้อนเกินไปไง ผมจะไปอย่างสโลว์แล้วนะ ชิมินุโตะมันก็ทิโมก็ชิมาดาร้อนแล้วร้อน เราห้ามเป็นกระดูกโอ้ตาย เอื้อตายแอะ กลายเป็นกระดูกเน่าๆแล้ว อู้โอ้ยเกิดมาแล้ว เฮ้ยผมคิดออกแล้ว นี่เราจะต้องก่อกองไฟเอ้ยไม่ใช่ดิเราจะเอาของมาเรียงกันเพื่อเราจะได้อยู่สูงขึ้นเราจะได้ไม่โดนเจ้าพวกลาวาพวกนี้นะเอ้ยเจ้าพวกไฟดิ นะครับ โอเคผมมีแผนแล้วแมวมันซ้อนกันนะ แมวนี่เดี๋ยวผมเรียงตอนตัดไปเลยดีกว่าโอ้ยค้างว่ะสงสัยไม่ได้ดูแล้วแหละไปก่อนโอเคไม่ต้องเล่นอุปสรรคแล้วนะเราจะมาเล่น A E I O U นะ เดี๋ยวผมจะสร้างชาวสควิดเกมก่อนเอาสร้างมั่วๆก่อนมันก็ได้แค่นี้นะ คนที่เป็นโกโกวาก็คือไอ ตัวนั่นแหละเดี๋ยว นี่คุณครูนี่คุณครูเขาจะมาเล่นโกโกวานะอยากเล่นเปล่า เขาเที่ยวมาตีผมนะคราวนี้ใจดีเหรอใช่แล้ว เดี๋ยวผมจะตั้งปืน อันนั้นให้ ก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เริ่ม เดี๋ยวขอหันก่อน หันแม่งตัด โอเค โก โก โกโกวาโกทีทีละสุริ สุริ ตรวจจับความร้อนก่อนนะ ไม่มีต่อโอเค โกโกวาเพื่อนเพื่อนโกทีทีละสุริละเฮ้ยเพื่อนอยู่โกโกวาเริ่มอยู่เฮ้ยเพื่อนเราจะทำไงดีอะกับมันดีอะนั่นสิ ว่าโกทีพี่ละสุริ นี่ ตรวจจับความร้อน ไม่มีต่อ โกโกวาโกทีเฮ้ยเดี๋ยว ฮ่าฮ่าโกโกวาโกทีทีละสุริ ตา ตา สวยแล้ว แกต้องตายล่ะ เอื้อกูจริงโอตาย ยิงซัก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  ฮ่า ฮ่าเริ่มต่อ โกโกวาโกทีพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไรเปล่า เพื่อนเป็นไรเปล่า เดี๋ยวเอาใหม่ ซุดหัวมันเลย หนังสืออีกจ้ะ เป็นอะไรเปล่า เฮ้ย แหละเลือดออก ฮะสวยแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว โอ้โหมันจับได้แล้วเหรอ ผมจับได้ว่ามันมีคนเจ็บตีนผมหนี ผมทนไม่ไหวแล้วผมอยากอยู่ที่นี่แล้ว วิ่งสิครับรออะไรอุ้ย วิ่งเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้หัน โอเควิ่งสิครับรออะไร นั่นแกก็ตายซะ เฮ้ยยิงสิ อ๋อตายแกต้องสู้นะ แอะ โกโกวาโกทีนี่ไปที่ละสือลิจ้ะ อยู่นี่ โกโกวาโกทีพีละ สือลิตาสือลิตาตาเอ ดูแกล้งแม่งเลย โอเคต่อเลยฮ่าฮ่า ผมว่าแกต้องโชคดีได้รางวัลแน่นอน จะเริ่มแล้วนะ โกโกวาทีซึริตา อุ้ยตกใจตกใจตกใจฮ่าฮ่าดูสิจริงเลยนะ ก็ไม่เกิดอะไรเลยนะโอเคต่อ โกโกวาโกทีพีละซือริซือเลซือริโอเฮ้ยซือริดาเฮ้ยเย่ผมผ่าน เดี๋ยวแป๊บ เย่ผมผ่านแล้ว ดีมากเลย ตอนนี้แกได้เงินรางวัล10 ล้านบาทเย้ สวัสดี ขอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย จุดพูจุดพูจุดพูด้วยความชนะฮ่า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 บายจริง ไปจริงไปจริงเฮ้ย